พี่บ่าวคนอ้วนจะพาไปกินขนมจีนหาดยายนะครับ ที่หลังสวนจังหวัดชุมพร ขนมจีนขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพรเลยนะครับ โอ้คนเต็มร้านเลย ขนมจีนหาดยาย ผมจะดูผัก โอ้อย่างเยอะ ผักเยอะมาก นี่คือผักนะครับ ตอนนี้รอขนมจีนอยู่นะครับ คนเยอะมาก คนเต็มทั้งร้านเลย นี่อันนี้เมนูนะครับ ขนมจีนหาดยายสาขา2โอ้ดูด้านนี้นะครับ คน มานะครับ ขนมจีนแกงไก่ พ่อกินขนมจีนน้ำยา กินก่อนนะครับ จบทริปแรกแล้วนะครับ ของจังหวัดชุมพรหลังสวน ใครสนใจก็มากินกันได้นะครับ ขนมจีนหาดยายสาขา2นะครับ อยู่ที่ ปากน้ำหลังสวนนะครับ ผม เข้ามาถนนทางตรงนะครับเลี้ยวซ้ายขับมาแป๊บเดียว search ใน Google ได้เลย ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ